เอา
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะกะอยู่ในช่วงต้นต้นวีคอยู่เนาะกะยังบ่ได้ไปไสไกลนะคะท่านผู้ชมกะสิพาท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ มาติดตามเลขความฝันของแม่บัวคือเก่านะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินนะคะก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะก็เป็นเพียงแนวทางให้กับท่านผู้ชม FC นะคะเนาะคันบักกะจัดคัดกับบ่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม ก่อนที่เราสิไปติดตามตัวเลขหรือว่าไปสอบถามความฝันตัวเลขกับแม่บัวนะคะ มินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องไอสตาร์ชาแนลแล้วก็สตาร์ดาชาแนลนะคะท่านผู้ชม ไปกันค่ะท่านผู้ชมแอมมินกับสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปติดตามสอบถามตัวเลขกับแม่บัวนะคะ
เอาเฮาเบอร์เดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่บัวนะคะท่านผู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมเนาะ เมื่อกี้อย่าฝากก่อนจะไปฟังความฝันเมื่อกี้คือจังว่าลอตเตอรี่ซื้อมางวดที่แล้วตัวใดนะ
สี่หาเก้าตัวเลข
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
มันออก
ห้า
ห้าเก้าสี่แมนถ้าเป็นหาเก้าสี่ยังได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเด้
ห้าเก้าสี่
อันนี้มันเป็นสี่หาเก้าถึงทั้งสามตัวอยู่แต่มันบ่อยู่ตรงกัน
ซื้อหน้าซื้อหลังอีหลีว่าตรงตำแหน่งจักเทื่อ
แมน บัดนี้เพิ่นเพิ่นน่ะบ่ได้มุดขี้ดิน ถึงว่าเพิ่นบ่ได้โตด
อืม
มันเลขอันสามตัวเลขท้ายสามตัวก็มันเป็นหนึ่งหนึ่งแปดสองของเขาเป็นสองแปดสอง
เอาเรื่องมันแล้วแล้วไปผ่านไปเนาะเอาเว้าความใหม่ครับท่านผู้ชม ถามความฝันแม่บัว ฝันแล้วแม่นบ่
ฝันแล้วฝันตะโตงวดพุ่น
เว้าสู่ท่านผู้ชมแฟนช่องพี่พี่น้องๆเพิ่นฟังแหน่
ฝันว่าไป ไปอั่นบ้านนอก ไปมันโคกสะอาด ไปหาพี่หาน้องไปหาพี่หาน้องไปก้นไปใส่มัน ไปก้นมันนะ
ไปก้นหรือไปใส่
ไปใส่ก้นหลุมหลุม
โอ้ก้นหลุมใส่จะปลูกมัน
แมน แมนจอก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 ไปนั่น
มันสำปะหลังเฮานี่บ่
จอก แมนมันสับปะหลังนี่แหละ
อืม
มีเห็นน้องน้องนุ่งนุ่งเห็นเบิด
โอ้เห็นพี่น้องหลายๆคนวันสา
แมนเห็นพี่ๆน้องๆไปใส่มันน้ำกันเบิดทุกคนว่าเห็นตั้งแต่พ่อตากับแม่ตาเพิ่นน่ะมันก็ไปบ่ล่ะไปใส่มันกวนไปกวนไปย่าน่ะผู้เพิ่นเสียเพิ่นเลยว่าอย่ากวนที่หลายเอาหยับออกห่างๆแน่เพิ่นว่าหยับออกคุมมันเอาออกห่างๆบ่บ่ให้ที่มันมันสิจุ่มกันเพิ่นว่า
เพิ่นบ่ให้ที่กันโพด อืม
บัดนี้กวนไปกวนไปบัดนี้ ไปเห็นกอเข่ากอหนึ่งกอเข่าที่เขาเกี่ยวออกแล้วมันเป็นกอเข่านะบัดนี้เห็นกบอยู่หันสามตัว
กบ
กบ กบกบหน่อยหน่อยก็บ่หน่อยปานใดดอกพอดีส่วนกลางนี่ล่ะตะกี้แม่บัวเคยฝัน
เคยฝันเกี่ยวกับกบ
ฝัน ฝันเกี่ยวกับกบมันออกสามตัวน่ะพอพอเที่ยงจำได้บ่
แม่นแม่เคยฝันอยู่
จำได้อยุ่งว่าน่ะมันออกห้าเก้าสาม
จำได้จำได้
นั่นล่ะแม่บัวซื้อสามเก้าห้าลอตเตอรี่นั่น
อืม
ฝันแบบเดียวกันเลยแต่ว่าจับกบตัวนี้นะหากบหาขากบสามตัว
จับได้ทั้งสามตัว
แม่นจับได้ทั้งสามตัวหักขาเบิดทั้งสามตัว
หักขามันสิเป็นแนวใดวะ
บัดนี้ก็เลย ก็เลยอั่นอันไอ้เมานั่นได้ว่าเอาให้ไปป้า
หลาน หลานชาย
หลานนั่นว่าแม่นหลานชายนั่นว่าเอาให้ไปป้าไปป่นเพิ่นว่า
อืม โอ
ไป้ป้าก็คือย่ายายไผผู้เพิ่นเสียแล้ว
แม่พอเทื่อง
แม่น
อืม
ฝันได้กลับ จับกบสามตัวแล้วก็เลยหักขาแล้วก็เลยเอาให้เพิ่นไปป่นมันป่นเพิ่นก็เลยนั่งอยู่เทิงเถียง นั่งอยู่เทิงเถียง นั่งเถียงหลังเก่าๆนั่นล่ะ เป็นเถียงหลังเก่าๆเป็นเถียงไม้นั่นนะไม้
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักว่าเป็นเถียงไผ
แม่นจะรู้จักเป็นเถียงไผ
แต่ว่าเถียงน่ะเป็นเถียงเก่าๆ
เถียงเก่าๆ
คือสมัยแต่ก่อนนี่เนาะ
สมัยแต่เก่าสิที่เขาเฮ็ดเถียงนาน่ะนะ
ที่เขาจะเอาแป้นปีกมาเฮ็ดนั่นเนาะ
แม่นนั่นล่ะ
อ๋อ
มันก็อยู่เทิงนั้นล่ะ มันสิเป็นไผ่หญ้ามุงทั้งเทิงมันมุงทั้งเทิงบัดก็เพิ่นได้กบแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็เอิ้นไปกินข้าวเพิ่นว่ามากินข้าวเฮ็ดแล้วแล้วกับข้าวเพิ่นว่า
หญ้านั่น
แม่นย่านั่นล่ะก็เลยพากันขึ้นไปกินข้าว
อืม
กินข้าวแล้วลงมาเฮ็ดต่อ
มาใส่มันต่อ
มาใส่มันต่อบัดนี้แม่นสับเด้บาดนี้สับท่อนมันนั่นเอาไปใส่หลุมใส่หลุมใส่หลุม
ปลูกมันต่อ
ผู้ถมก็ถม คือสมัยแต่กี้นะสมัยใส่มันเนาะ
อืม โอ้
สมัยใส่มันนั่นแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันต่ออยู่เดะไปซื้อลอตเตอรี่มาแม่นเมื่อวานไปซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นั่นมันได้ได้ดอก159กับ795กับ65สามใบ
ได้สามใบ
แม่น
หนึ่งเก้าห้า
195กับ
เจ็ดเก้าห้า
795
ยังอีก
กับอัน67
หก
67แต่บ่ได้เบิ่งแต่ตัวท้ายอันสามตัว้นะก็มาฝันมาฝันเมื่อคืนนี่ตกกลางคืนมามาฝัน
โอ
ฝันว่าไปอั่นบันนั่งอยู่เรือนนี่ล่ะยายบันมาเอิ้นไปอั่นน้าบัวน้าบัวศรีน้าบัวศรีเพิ่นว่า มามาอั่นเขาสูบสายยายแคทแล้วเพิ่นว่า มาเอาปลาเพิ่นว่าปลาหลายๆเอาไปเฮ็ดปลาแดกเพิ่นว่าข้อยสิเก็บซอยเพิ่นว่าเพิ่นก็เก็บใส่ผ้าแยงให้แม่นบ่ล่ะผ้าแยงเขียวๆนั่นผ้าแยงเขียวเก็บไปเก็บมามันแม่บัวเลยปวดเหี่ยวสิไปเข้าห้องน้ำเพิ่น
อืม โอ้ อืม ของน้ำนะวัน
แม่นบัดพ่อใหญ่รัฐนั่นถมถ่านอยู่ ถมถ่านอยู่ แต่ว่าข้าวโพดน่ะเพิ่นจั่งเอามาแต่ไสกองจูนพูนอยู่ข้าวโพดน่ะ โอ๊ยก็เลยว่า คือได้ข้าวโพดหลายแท้เอามาให้งัวบ่บ่เพิ่นว่า เจ้าอยากบ่เพิ่นว่าอยากเดี๋ยวข้อยสิจี้ให้เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นจี้ให้ข้าวโพดสามฝัก
กี้ให้สามฝาก
แม่นจี้ให้สามฝักเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาพี่มาสาสาแม่แคทนี่ก็ย่างขึ้นมามาเก็บปลามันเพิ่นเลยว่า อันน้าบ่สีเพิ่นว่า วันที่15น่ะมาเอาของเด้อเขาสิมาแจกของเพิ่นว่า
นวันเพิ่นว่า
แม่น
อืม
เอามาแกกข้างลุ่มเนี่ยล่ะแกกนี่ล่ะอยู่เดินนั่นบ้านทุกตานี่ล่ะเพิ่นว่า
อยู่ตรงหน้า ตรงหน้าพอเที่ยง
แม่น แม่นอยู่เดินบ้านทุกตานี่ล่ะมันสิเป็นเดินใหญ่มันสิกว้างแน่เพิ่นว่าเขาว่า
อืม อืม
สิเอาเขาเอาของมาลงหั่นล่ะไปเอาข้าวแกกเพิ่นว่า
โอ้จะมาแจกถึงทีเลยตัวนี้
เออมาแกกถึง <laughs> วันที่15เพิ่นว่า
เออ
วันที่15ละมาโลดนี่ล่ะ เขาเสียว่าลงเดินนั่นบ้านทุกตายน่ะ เดินใหญ่ๆนี่น่ะเพิ่นว่าเขาว่ามันเดินใหญ่แน่คนจังสิหลายของจังสิหลายเพิ่นว่าจังสิเอาใส่เบิดเพิ่นว่า
อืม
มันก็หูเมื่อได้บาดนี้หมาเฮา
มาเอาหลาย <laughs> เมื่อ
ก็เลยหูเมื่อก่อนก็ฝันเท่านั้นล่ะ
โอ้ก็ถือว่าฝันดีเลยเนาะ
ก็สิแม่นตัวฝันดีหรือจั่งใดล่ะ
ฝันดี
เลขประมาณสามโตว
เดี๋ยวพอเที่ยงเว้าขึ้นในจังหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะที่แม่บัวเพิ่นว่าฝันว่าอยู่ทงหน้าก็เป็นทงหน้าที่พอเที่ยงเคยไล่สดเคยได้ถ่ายคลิปลงอยู่ที่บ้านของลูกสาวครับ ผมมันจะเป็นบ้านไม้ไผ่อยู่หั่นแล้วก็มีบ้านอีกหลังหนึงอยู่ใกล้ๆกันครับ ผมที่เพิ่นว่าจะไปขอของห้องน้ำแล้วเจ้าของบ้านเพิ่นเผาถ่านอย่างเพิ่นขี้ข้าวโพดให้แม่บัวกินแต่ทัดก็คือมาอีกประมาณจักร้อยเมตรครับ ผมก็เป็นสาสร้างลงไปหา อันบ้านไม้ไผ่พอเที่ยงนั่นล่ะครับ ผมของลูกสาวนะครับ ผมเนาะ แต่ว่าคติเป็นตัวเลข
เอาเอาความฝันแรกก่อน
ความฝันแรกมันก็ได้แต่เดี๋ยวมันก็เก้าสาม
ที่ว่า ที่ว่าจับกบแม่นบ่
เออ
เก้าสาม
แม่น
แม่นหนูหนูก็คิดเป็นตัวนี้
จับ จับได้จับยังแม่นบ่
ได้จับแล้วหาขาพอ
โอ้แสดงว่าจับก็เจ็ด
เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสามหาเก้าสามคือว่านั่นเนาะ
เจ็ดเก้าสามนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ต่อมานี่ เลขลอตเตอรี่ แม่จำได้บ่ตัวใด ที่แม่เอาไปเสี่ยง
เอาแปลมาเบิ่งเบิ่ง
ต้องไปเอามาเบิ่งนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแม่บัวผมไปเอาดนตรีมาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอ่าเพิ่นไปซื้อมาแล้วเพิ่นเอามาเสี่ยงเมื่อคืนนี่แล้วก็ฝันเมื่อคืนนี่ครับผมเนาะเดี๋ยวฝันว่ามีคนเอาปูเอาปลาให้กี้ข้าวโพดให้อยากให้กินครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงสู้ไปเบิ่งใกล้ๆเอาสู้เบิ่งมาเบิ่งกันนะแม่บัว ตัวใดแน่นี่ครับท่านผู้ชม ชุดที่สองเจ็ดสี่เก้าหนึ่งห้าเก้าชุดที่สามเก้าหนึ่งสี่เก้าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดหนึ่งห้าเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าห้าครับผมเนาะจะมีสามชุดที่แม่บัวมันซื้อมาเนี่ยครับเพิ่นฝันดี ว่าได้อยากได้กินมีคนกี้ข้าวโพดให้กินมีคนเอาปูเอาปลามาให้เอามีน้ำซ้ำจะมีผู้ใหญ่ใหม่โตเพิ่นมาเอาของเอาสิ่งเอาของมาแจก จะมาแจกถึงที่หน้าที่บ้านของอันลูกสาวพอเทืองเลยเนาะ
มีเจ็ดเก้าห้าหนึ่งห้าเก้าแล้วก็เก้าหกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลขอีกชุดหนึ่งที่แอดมินว่า
อ่ะ
ความฝันแม่บัวนี่
เกือบสิ เกือบถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะว่างั้น
ความฝันแม่บัวนี่จะมีเลขอยู่สามชุดนำกัน ก็คือเลขหนึ่งห้าอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแม่บัวนี่เว้าย้ำว่า เขาว่าในความฝันนี่เขาว่า อย่าลืมวันที่สิบห้ามาเอาของนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแอดมินคิดว่าเลขหนึ่งห้าก็ต้อง
กันกันไว้
มีอยู่ในความฝันของแม่บัวนำนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืมมันก็มีปนกันอยู่ในหนึ่งหาเก้านี่หนึ่งเก้าห้า
อืม ลองพิจารณากันเบิ่งก็คือ โดยรวมทั้งสิ้นนะคะ จะมีเลขอยู่ทั้งหมดสามสามอ่าแบ่งออกเป็นสามอย่างสามชุดนะคะท่านผู้ชมก็คือมีเลขลอตเตอรี่ที่แอดมินได้ไล่ไปได้ไล่ฟังไปนะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณากันเบิ่งเอาเองนะคะ
สามชุด
มีอยู่สามใบนะคะลอตเตอรี่แล้วก็เลขความฝันนะคะ จะมีอยู่สองชุดก็คืออ่าจับกบนะคะท่านผู้ชมเจ็ดเก้าสามแล้วก็อีกความฝันหนึ่งคือหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินสิเขียนตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ ก่อนที่ว่าเราจะจบคลิปกันไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เอาเก้าหกเจ็ดมาแต่ใส่
เก้าหกเจ็ดอายุยายเด้
โอ
อายุยายผู้เพิ่นเสีย
้ ยายบัวเพิ่นเพื่อไว้ครับท่านผู้ชมเป็นอายุของคุณยายเพิ่นเสียครับ ผมอายุหกสิบเจ็ดเนาะเพิ่นก็เลยหาเก้าหกเจ็ดไว้นํแต่ว่าส่วนตัวความฝันน่ะมันก็จะเป็นเจ็ดห้าเก้าโอ้เจ็ดเก้าสามในวันหนึ่งห้าเก้าแม่นบ่ที่มักแม่นบ่เจ็ดเก้าสามเนาะเพราะว่ามันเพราะว่าเจ็ดเก้าสามนี่มันงวด แต่แต่ตอนนั้นแม่บัวฝันน่ะมันจะออกห้าเก้าสามแม่นบ่แต่งวดนี้ว่าได้จับเนาะ
ห้าเก้าสาม ไปจับ
หักขาพร้อม ก็เลยคิดว่าคำว่าจับก็เลยจะเป็นเจ็ดหรือว่าท่านผู้ชม
หักขา
จะคิดแตกต่างกับแม่บัวก็ลองบ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมลองเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปเพื่อว่าจะแบ่งปันให้ท่านผู้ชมท่านคนอื่นที่เพิ่นแปลบ่ได้ได้เห็นตัวเลขนํกันเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนํกันครับว่ามีตัวยังไงเดี๋ยวพอเที่ยงจะสรุปให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันพบผมครับ
ค่ะท่านผู้ชมก่อนจบคลิปกันไปนะคะ มินกับสีสรุปตัวเลขให้ฟังอีกเทื่อหนึงนะคะท่านผู้ชมเนาะการสำหรับเลขที่มาจากความฝันนะคะ มีอยู่น้ำกัน 2 ชุดนะคะท่านผู้ชมจะมีเป็น 793 กับ1หานะคะ ส่วนเลขลอตเตอรี่นะคะ มีอยู่น้ำกัน 3 ชุดนะคะเดี๋ยวไปนอนเสียงนะคะท่านผู้ชมเนาะมี 795 159 แล้วก็967นะคะท่านผู้ชมเอ่อเลขงวดนี้นะคะก็จะเป็นของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม65นะคะ ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ มักกะจัดขัดกับบ่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเนาะ คลิปหน้านะคะ มีสิไปติดตามตัวเลขอยู่หม่องใดนะคะ มิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องไอสตาร์ชาแนลสตาร์ดาชาแนลนำเด้อค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ มิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ